สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างตามเซอร์วิส ลูกค้าถามผมว่าช่าง ผมอยากตรวจสภาพต่อทะเบียนครับ โอ้โห ผมมาดู โอ้โห พี่ รถพี่มันเกินจะเยียวยาแล้วพี่ มันรั่วแล้วนะครับ ถังเป็นสนิมลึกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมลองเอาน้ำอ่าสไลด์ฉีดเข้าไปแล้วครับ มีฟองออกเลยนะครับ แสดงว่าถังรั่วแล้วครับ เขาก็บอกว่ามันน่าจะมีกลิ่นมานานแล้วครับ โอ้โห พี่ พี่ยังกล้าทนใช้นะครับ ผมเห็นผมยังกลัวเลยครับ เสียวๆเลยครับ แบบนี้ครับ โอ้โห มันก็สุดยอดเกิน ถ้าในลักษณะแบบนี้ผมไม่ตรวจนะครับ ตรวจไม่ได้ครับ อย่าว่าแต่ผมนะครับ ที่ไหนก็ตรวจไม่ได้ครับ ถังมันรั่วแล้วนะพี่ โอ้โห เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดลงมาดูครับ ถอดมาดูข้างล่างจะต้องถอดเบาๆเลยนะครับ ถอดค่อยๆเลยนะครับ นี่ ดูครับดู ผมถอดลงมาแล้วครับ นี่ครับ ที่ผมจับอยู่นี่ครับ หักอยู่นี่นะครับ ออกจากถังทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ ถัง lpg ครับ สี่มิลเองนะพี่ ดูสนิมมันเข้าไปกี่มิลแล้วพี่นี่ โอ้โห ผมถอดออก ทั้งถอดทั้งเสียวไปนะครับ นี่ขาเหล็ก support ขา support นี่ผมว่าจะเปลี่ยนถังแล้วใช้ขา support ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมยังถือว่าโอเคใช้ได้ เคาะสนิมพ่น อ่า สีดีๆก็น่าจะใช้ได้ ดูครับสภาพถังนี่ครับ เศษสนิมนะครับ อันนี้ออกจากถังแก๊สเลยนะครับนี่ครับ รั่วเลยนะพี่ครับ รั่วตามตะเข็บนี่นะครับ เข็บเพจเลยครับ ดูสภาพเกินคำบรรยายครับคันนี้ครับ เกินคำบรรยายจริงๆ สุดมากครับ นี่ดูโหย ที่ไหนครับ รับตรวจแบบนี้พี่ ไม่กล้าแล้วครับ อ่า นี่ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะหาดูถังครับ เดี๋ยวผมหาถัง ให้ นี่นะครับถัง ลูกค้าขอเป็นถังมือสอง อ่า จัดไปพี่ ยังดีกว่าของพี่ครับ ดูสภาพ นี่ครับ ดูยังไม่หมดอายุเลยนะพี่ นี่ ดูสภาพถังครับ นี่ถังมือสองนะครับ วาล์วของ Energy ครับ นี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า ผมก็จะถอดขา support ตัวนี้ ออกแล้วใส่ support ตัวเดิม นี่ นี่ผมจะ เอาไปโบออกนะครับ แบบนี้ ไม่ไหวจริงๆครับ นี่ครับ รั่วตามตะเข็บแบบนี้เลย สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห สภาพนี้ คนทำยังน่ากลัวนะครับ คนใช้ก็รู้นะครับ ว่ามันรั่วแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ครับบอกว่ามันน่าจะรั่วมาเป็นปีแล้วครับ เคยเห็นน้ำมันโดนแล้วฟองมันออก โอ้โห พี่ สุดยอด นับถือใจพี่จริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนถังให้ นี่ครับ ถังมือสองราคากันเอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเดี๋ยวประกอบเดี๋ยวผมดูให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ อ่า แผ่นการ์ดใช้ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมขัดขัดแล้วพ่นสีใหม่ครับพ่นสีกันสนิมแล้วก็พ่นสีดำ ขา support ใช้ตัวเดิม นี่ครับถัง โอ้โห แบบนี้หน่อยพี่ ถึงจะตรวจได้พี่ โอเคครับ ราคากันเองครับ ราคาถังลูกนี้ถูกมากๆนะครับ ใส่ก็ตามเก็บเดิมนะครับ น็อตใหม่ทุกตัวทำอะไรให้ใหม่ครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่